ตกชุดละ 6 บาทเท่านั้นครับทุกคน ยกกล่องแบบนี้ 30 ชุดนะครับ ในราคาแค่ 179 บาทเท่านั้น มีแบบนี้นะครับ ทั้งหมด 30 ชุดเลยนะครับทุกคน ซึ่งเยอะมาก ขนมมี อย. และฮาลาลนะครับ วันนี้ติจะมากินให้ดูครับว่ากินยังไง แทนแทนแทน ขันติเงินกินได้มาแล้วครับ และนี่ครับทุกคน จะมีแยมแถมให้อีก 2 ถุงนะครับทุกคน ซึ่งก็จะเป็นคละรสนะครับ มีทั้งหมด 3 รสชาติ แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ และส้มครับ และมีหลอดบีบแบบนี้ให้ทุกชุดเลย เทแยมลงถ้วยแบบนี้ ใส่แบ่งกันเป็นรสแอปเปิ้ลกับสตรอเบอรี่ จากนั้นบีบแล้วดูดแยมขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ บีบตามใจชอบ หรือว่าจะเป็นแบบจิ้มลงไปก็ได้ แต่สำหรับติติชอบบีบลงไปแบบเยิ้มน่ากินแบบนี้ รสชาติของตัวแยมเนี่ยจะอร่อยมาก เพราะทำมาจากน้ำผลไม้แท้เข้มข้น 6% เลยนะ พอใส่เข้าไปเดี๋ยวขันติเงินกินได้เนี่ย เขาก็จะดูดซึมตัวแยมเข้าไปแบบนี้ ทำให้รสชาติของแยมเข้าไปแบบนี้เต็มๆ ครับ เขาก็จะอร่อยเข้มข้น แล้วก็มีเป็นความแบบอันนี้รสสตรอเบอรี่หอมแบบเปรี้ยวอมหวานแบบนี้ครับ แต่ส่วนตัวขนมกระดาษถ้ากินเปล่าๆ เนี่ยรสชาติแบบจืดๆ นะครับ ฉะนั้นน่ะต้องจิ้มกับแยม จิ้มกับแยมแบบนี้ แบบนี้อร่อยแน่นอนครับ ต้องกินแบบนี้เลย